สวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรี่ย์ค่ะ วันนี้รินพามาเที่ยวที่ราชบุรีนะคะอำเภอจอมบึงนะคะมาหาพี่สาวพี่แอลนะคะ เป็นพี่รู้จักกันตั้งแต่ปี
ลงหมดเลยไหม
2545 นะคะ มาดูของฝาก
ลงไหมลงไหมเนี่ย
เอาลงรถลงรถ แล้วเธอจะกินอันไหนอ่ะ จะกินไหนเธอก็เอาไว้แล้วกัน
อืม
โหแม่อากาศร้อนจนกล้องเหลืองเลย
เอาไปกินน้ำกันนี่แหละปะ เหรอ
อากาศร้อนจนกล้องเหลือง
ปะ ถือส้มตำถืออะไรมาด้วย
โอ้โหมาน่าดีมากินส้มตำไก่แท้
<laughs> มากินส้มตำที่ราชบุรีแก้มหอมถ่ายที่ลูกแม่เคยมานอนที่นี่ขี่มอไซค์มานะคะ
มาจากไหน
ที่ แม่ขับมอไซค์มาจากสาย 5นะคะ
เขาลงก่อนเขาลงไปที่ร่มก่อน
หนูปิดให้
ปิดมาลูกมา
โอ้ย
กินทุเรียนมันออกมันเหม็น
สวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีลูกสวัสดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไหนสวัสดีอาลีก่อน
เดี๋ยวจอดให้คนงานหน่อย
เร็ว พี่สวัสดีค่ะไหนสวัสดีอาลีก่อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ไปยืนที่เกียร์ไปตรวจ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยว
ปิดก่อนลูกสวัสดีด้วยลูก สวัสดีค่ะ
แล้วลูกเป็นสาวแล้วแม่มันล่ะ
แม่ก็เป็นสาวเหมือนเดิม
เอ๊ยยิ่งนานๆก็มันยิ่งสวยว่ะ
มาวันนี้ไปลินก่อนเร็วลูกหลานเยอะเหลือเกินนะคะ บ้านนี้
โอ้โหโตขนาดนี้เลย
ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้เห็นไหม
นี่มันต้องไป
เห็นไหมไม่ได้
พ่อแล้ว สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอายุเท่าไหร่เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่เนี่ย
วันนี้เขามามั่ง
8 ขวบ
อันนี้8 ขวบเนี่ย
มาเจอ11 ขวบครึ่ง
11 ขวบมันจะเทียบกันสิ มาเทียบกันสิมาเทียบกันสิ
8 ขวบอยู่ชั้นไหน
ครับ
ป้อไหน
ป.2 พี่แก้มหอมอยู่ป.6 ไง สวัสดีค่ะ
<laughs> เทียบบัวหก
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อวันนี้กุ้งมา
สวัสดีครับ
สูงมากเลยอ่ะ
หมอ
สูงสูง
ก็สูงเว้ย
ตอนนี้อยู่ที่อำเภออะไร
ทั้งแม่เว้ย
ใหญ่โตนะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอจอมบึงนะคะพี่แอลนะพี่แอลสวัสดี FC รินหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่นะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แอลนี่เป็นเพื่อนรินตั้งแต่สมัย 2545 เมื่อก่อนขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนพี่แอลมานะคะ
โอ้โห
หลับเทิงรถ
สมัย
เกือบเป็นบ่หอดอ้อมน้อยอ้อมใหญ่นะคะ
ไปหลับตรงปั๊มนั่นน่ะ
ฝนตกนะคะ
สมัยตอนนี้มีผัวดิ
ตอนนั้นมีแล้วนะคะ มีแฟนแล้วนะคะกลับมาแต่ว่าเสียปุ๊กกับไหมาปกติค่ะ แล้วก็มานอนที่นี่2 คืนนะพี่แอลเนาะตอนนั้นเนาะรอบนั้นเนาะขี่มอไซค์มาตั้งแต่ยังบ่มีเงินเฮ็ดงานเงินเดือน 8,000 พุ่นละค่ะ แต่ตอนนี้ก็พอจะหาได้ก็ไม่ลืมนะ ไม่ลืมนะยังรักเหมือนเดิม
ไม่รวยขึ้นไปเลย
หน้าตาเหมือนกันบ่
อืม
หน้าตาเหมือนกัน
ขี้เหร่ เดี๋ยวหาข้าวให้กินก่อนร้อน
ไป นี่ ซื้อผลไม้มาฝาก
ของฝากทุเรียน
ค่ะ
เงาะ
เขาออก
รถไฟ
ก้นด้วย
อะไรเนี่ยโอ้โหตะกร้อโอ้โหของใครเนี่ย
แต่ก็
นั่นแหละนั่นแหละ
ไม่เอาซื้อมา
กินเลยกินเลย
กินเลย
กินเลยกิน
อ่ะ
กินเลย
อร่อยนะ
นะครับว่าบ้านนี้ทำกับข้าวอร่อย
ร้อนเลย
เดี๋ยวขออนุญาตปิดคลิปแป๊บนึงเดี๋ยวโทรเรื่องงานก่อนนะคะ ค่ะหลังจากกินข้าวกินปลากันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นั่งคุยกันนะคะ
อ๋อไม่ให้วัวเข้าแล้ว
นี่ก็จะมีพี่เผือกนะคะ พี่สะใภ้พี่แอล พี่เผือกนะคะ แก ชื่อเผือกนะคะ แต่ว่าลูกสาวแกสวยมากเลยคะนอนเปล
มองหน้าหน่อยมองหน้าหน่อย
<laughs> นอนเปลอยู่ตรงนั้นนะคะ นี่ ก็จะมีพี่แอลนะคะ ก็กินข้าวกัน เรียบร้อยเลยแล้วก็
กินไม่ยอมแล้วโต๊ะลุก
เยอะแก้มหอมก็ กินไอติมถั่วดำกับคุณยายนะคะ
ปีนึงมาเที่ยวสักคน ได้ไม่ลืมกัน
มาตั้งแต่มีบ้านหลังนี้หลังเดียวนะคะ ตอนนี้ก็ขยับขยายพี่แอลก็ทำบ้านแล้วนะคะ พี่แอลก็ทำบ้าน
แมวเต็ม
แล้วก็เลี้ยงแมวเลี้ยงหมานะคะ ปกติถ้าลิ้นยังอยู่กรุงเทพอยู่นะคะ ลิ้นก็จะ ขนไปทุกอย่างนะคะ <laughs> มะม่วงมะกรูดหน่อไม้ปลาพริกเอาทุกอย่างนะคะ แต่ว่า พรุ่งนี้ก็จะกลับอุบลแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้เอายังนะคะ เสียดายอยู่เด้ เสียดายอยู่ไม่ได้ขนของเมื่อบ้านนะคะ
ตามที่กระเกลือใส่รถไป มะม่วงอันนี้มันไม่ต้องจิ้ม
พี่แอลทำกับข้าวอร่อยค่ะ บ้านพี่แอลทำกับข้าวอร่อยนะคะ
ไอ้นั่นสารยาแต่เอาบ้านเยอ้วน
ก็เดี๋ยวจะกลับสัก5 โมงนะคะ พี่แอลลินรู้จักพี่แอลตั้งแต่ปี2000โอ้ยแมวกัดกัน
แตงไทย
รู้จักกันตั้งแต่ปี2543นะคะ
ใช่ไหม มาประมาณ20 ปีแล้วนะ
44นะพี่แอล44ลินแต่งงานก่อนแล้วลินก็มารู้จักพี่แอล ปี44แล้วตอนนั้นที่ลินปี 45สวยอยู่ลินโดนไล่ออกจากงานแล้วพี่แอลพาลินขี่มอเตอร์ไซค์ไปอะไรนะแล้วลินก็เชิดใส่
ดูในกล้องเหมือนจะสวย
ผู้จัดการโรงงานเก่านะคะนี่จะบอกให้นะลินเชิดเลยนะ
พี่อะไรวะ
ไอ้ในแฟ
พี่อ้วนๆอ่ะ
คทอรี่แลนด์พี่อะไรไม่รู้อะจำไม่ได้แล้ว
พี่ใหม่
พี่กุ้งไม่อันนั้นปี47พี่กุ้งอะพี่กุ้งกับพี่ไหมนะคะ ก่อนหน้านั้นน่ะที่ลินทำการเมนต์น่ะพี่แอ๋ว ปี45ตอนนั้นลินโดนไล่ออกจากงานน่ะ ตอนนั้นที่แบบว่ายังไม่มีตังค์เลยนะคะลินไม่มีตังค์ลินได้เงินเดือน 7,500 8,000 นะคะตอนนั้นน่ะก็ขี่มอไซค์ มาลาดบุรีกับพี่แอลนะคะขี่มอไซค์ขากลับฝนตก แล้วก็จะหลับนะคะ <laughs> จะตกรถ <laughs> นั่งจนตูดด้าน นะคะ
แตงไทย
นั่งมาตั้งแต่นู้นแล้วตอนนี้ก็ ขับรถใหม่มาโชว์ กับพ่อกับแม่ให้เบิ้งนะคะ <laughs> ให้พ่อกับแม่ดูด้วยแล้วกับแบบ
แล้วคันนั้น
เพื่อนลูกนะคะ แล้วก็
คันดำไปไหนเทินละ
คันดำเอาไปให้พ่อนะคะเอาไปให้พ่ออยู่บ้าน
อ๋อพอจะไม่ให้พ่อไง
ใช่เอาไปให้พ่อนะคะพ่อกับแม่ก็สนิทค่ะลิ้นมาบ่อยนะคะลิ้นมาที่นี่บ่อยเคยมานอนข้างมากินข้าวมาเฮ็ดบุญอยู่นี่ค่ะก็มาเลยพี่แอลก็ไปบ้านลินเนาะไปงานแต่งงานน้องสาวลินตอนนู้นนะคะ จนเขาโสดแล้ว
มันมา
แล้วพี่แอลก็ยังโสดอยู่นะพี่แอลอ่ะ
ไอ้มันมาหาเราได้แต่เรา
สาวโสดทำกับข้าวเก่งมาก
ไม่มีใครเอา
ไปหามันไป
ชวนไปหาอยู่ลินบอกว่าไปหาลินที่อุบลหน่อยเดี๋ยวจะพาเที่ยว นั่งเครื่องบินไปจะส่งตั๋วเครื่องบินให้ด้วยนะ ไม่ไป
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวได้เลิกไปเดี๋ยวได้เลิกไป
<laughs> ไม่ยอมมาสักทีนะคะ
กลัวไปตีตั๋วเครื่องบินไม่เป็น
ก็ไปเฉยๆหรือจะจองให้ พี่แอลก็ไปก็ยื่นบัตรประชาชนให้เขา แล้วก็จะบอกไปถึงดอนเมืองใช่ไหมต้องไปก่อนถึงเวลาสมมติว่าถ้าขึ้นเครื่อง 11 โมงพี่แอลก็ต้องไปถึงนู่นประมาณสัก 10 โมง ก็ไปรอเช็คอินนะคะ
เช็คอิน ก่อนชั่วโมงหนึ่ง
ก่อนชั่วโมงหนึ่งนะคะ
ชั้นสองอาคารสอง
ก็ไม่ต้องเอาอะไรไปมากหรอกที่นู่นมีเยอะเสื้อผ้าไม่มีใส่ก็จะพาไปซื้อนะคะ ไปใส่ผ้าถุงนะคะเป็นสาวอุบลนะ <laughs> เป็นสาวอุบล
ไปกลับ
ขากลับก็จะมาส่งนะคะ
เดี๋ยวลูกน้องปูมีโสดไหม
ไปกลับข้างหน้าเลย
มียังต๊อกนะโสด
ต้องหาลูกน้องปูโสดๆเลยนะ
ที่บ้านโสดทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นพี่โจ้นะ ยังต๊อก คำใสนะคะ โสดหมดน้องหลังนี่ก็ โสดเนาะยังไม่มีไอ้นี่เลยน้องหลังยังเด็กน้อยอยู่
สวยอยู่ก็คือแล้ว
สักกลินก็ยังก้ำกึ่งนะตอนเนี้ยจะที่จีบติดบ่ติดนะคะครูออฟฟี่นะคะ
ไม่แต่ไม่ติด
น่าจะไม่ติดนะ <laughs> มียังต๊อกนะคะต๊อกโสดสนิทนะคะ พี่แอลก็รู้จักกันมาเกือบ20 ปีนะคะ ก็คอยบอกคอยสอนหลายๆเรื่องนะคะแต่กี้ลินก็ง้องแง้งลินเป็นคนแบบว่า ไม่ค่อยมีมูค่ะ เพื่อนไม่เยอะนะคะกับไปเที่ยวไปอย่างก็จะไปกับพี่แอลซะส่วนมากนะคะ เวลามีนั่นมีนี่ก็ไปพี่แอลพาไปเที่ยวหน่อยไปกินนู่นกินนี่ทำอะไรไม่ดีพี่แอลเขาก็จะด่านะคะ
ใครวะที่มาคน
ก็เหมือนเป็นแบบพี่สาวอย่างกันนะคะ
แรก ไอ้หวานปาน
ปานหวาน
ไอ้ปานไอ้หวาน
ปาน
ที่มาล่าสุดใช่ไหมที่มาส่งพี่แอลใช่ไหมตอนนั้นอะ
อืม ไอ้หวานมาล่าสุดที่มาส่ง
พี่แอลก็สาวโสดนะคะ
ไอ้ปานมาก่อน
ใครสนใจก็ทักมาได้นะ ใครอยากจะมาเป็นเขยราชบุรีนะคะ สาวจอมบึงนะคะทำกับข้าวเก่งนะขี้เล่นเล่นไพ่เอาไม่ใช่
เล่นทุกอย่าง
เล่นทุกอย่างนะคะ ชีวิตเรามันก็ต้องสนุกสนานเนาะ จะไปเรียบร้อยมากไม่ได้นะ เห็นบ่เรียบร้อยหลายบ่ดีเด้
อืม
ลงทุนมาเยอะต้องตามหน่อยนึง <laughs> ตอนนี้ก็4 โมงกว่าแล้วค่ะ ลิ้นก็จะกลับบ้านนะคะ ก็เจอกันล่าสุดเมื่อประมาณ 4-5 ปีที่แล้วนะคะ ลิ้นก็แวะมาเรื่อยๆอะล่ะ เดี๋ยวขึ้นมารอบหน้าก็จะแวะมานะคะแต่กี่มาบ่อย
นานจนมาวันนี้จนจะเข้าบ้านไม่ถูก
มาบ่อย มาไม่ถูกนะต้องปัก GPS
4-5 ปีนี่ก็ลืม มันก็เปลี่ยนเยอะอยู่เนาะ
สร้างใหม่ลืม
ใช่
อ่า
มันก็สร้างใหม่เยอะนะคะ
แล้วมันมีตั้งใหม่ข้างทางข้างอะไรมันเปลี่ยนแปลง
อ่า
แมนค่ะ
เยอะ
ทุกที่นะคะ ทุกที่สถานที่นะ 4-5 ปีนี่คือเปลี่ยนแปลงไปหลายแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็น
ไงต้องจำว่าปากบึง
จังหวัดไหนนะคะ
มาทางปากบึงนี่ปะ
ต้อง
นั่น
ลินเข้าไปใน
ทางหัวลามมาตรงมานี่
นะคะ
ผมศึกษาไงสังคมศึกษาเข้ามาเถอะต้องงั้น
พ่อกับแม่ก็สบายดีค่ะ แต่ว่าพ่อก็70 76 77 แล้วนะ
อืม
แต่ก็ยังแข็งแรงอะค่ะ อุ้ยเลี้ยงวัวตั้งหลายตัวนะคะ เอาวัวไปเลี้ยงเมื่อกี้นี้ แม่ก็ยังแข็งแรงอยู่นะคะ สบายสบายเสียแต่ว่ามีโควิดเนาะช่วงนั้นแม่ไปเที่ยวบ่อยเนาะพี่แอลที่พี่แอลเล่าให้ลินฟังเนาะ
เออ
ก็ไปเที่ยวกับ
ก่อนเที่ยวบ่อยเดี๋ยวนี้ไม่ได้ไปไหน
โควิดมานะคะ ก็เลย
ก็เป็นงัวด้วยมีงัวก็เลยไม่ค่อยได้ไป
อยู่บ้านนะคะ
จะร้อนจริง
เข้ามากิน
อยู่ดีร้อน
กินแล้วก็กินแล้วก็กินนะคะ ทีนี้ ท้องแน่นมากแม่บอกว่าให้กินข้าวด้วยตอนเย็นก็ไม่ไหวค่ะ <laughs> ไม่ได้มานอนค้างเดี๋ยว
อุตส่าห์
มารอบหน้านะคะ
ลองเดินมาหั่นหน่อไม้ตำพริกมะนาว
กับ
กินเองนะทีเนี้ย
ทำกับข้าวอร่อยมาก บ้านเดียวกับข้าวอร่อยมากลินมาแต่ทีนี้ลินกินประมาณ 2-3 จานนะเมื่อกี้เสี่ยปุ๊เธอตักไปกี่จานข้าว 3
ตอนแรกแม่ก็บอกว่าอะไรนะอาจารย์ไว้นั่นเหรอนึกว่าเขาว่าอาจารย์ไว้นั่นที่ไหนได้ปูเดินมาอ้อมมาตัก
เราก็นึกว่าจะไปล้างจานเอาไว้นั่นแหละ
กิน 3 จานนะคะ เราไม่ต้องอายนะคะ เราทำให้เหมือนบ้านเรานะคะเพราะว่าเรามาบ่อย
เนอะไอ้เรื่องกินได้กินไปเถอะนะ
<laughs> เรามาบ่อยนะคะ น้ำท่าก็หากินนะคะ หนุนบักม่วงบักม่วงอู้ ของหลายอย่างนะคะ ไม่ได้มีอะไรมาฝากเราเอาตังค์ให้พ่อกับแม่ใช้เนี่ยเอา
เถอะลูกเอาไปมาเถอะเอาไว้
นี่
มาซื้อของกิน
ใช้
เราไม่ต้องซื้ออะไรมานะคะ
เยอะแยะแล้ว
ให้เพื่อนซื้อเอาเองนะคะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าพ่อกับแม่จะชอบอะไร
ของกินมาเพียบแล้ว
บอกกินมาเพียบแล้ว
จะให้พ่อกับแม่ใช้นะคะ นี่นะคะ ให้คนละพันนะคะ แก้มหอมมาให้ยายลูกเอาไปให้ตาด้วยไป
เออ
นั่งดีๆนะลูกนะ เดี๋ยวให้พี่แอลใช้ด้วยนะ เดี๋ยวให้พี่แอลใช้ด้วยนะแก้มหอมเอาให้ยายสิลูกเร็ว
เออให้
ให้ดีลูก
ให้ยายสุขภาพแข็งแรง
ไป ลูก ให้เรามาค้าขึ้นรวยๆรวยๆกันนะ
อย่าคิดถึงอยู่ค่ะ
ไปเรียนเก่งๆนะไปอเมริกาใช่ไหม
ใช่พ่อดูเขาทำเลยโอ้โห
เอาไปเอาแบ่งหลานด้วยนะ
โอ้ยขอบคุณจ้า
แบ่งหลานด้วย ให้ใช้คิดถึง
อันนี้คือการลงทุนนะคะ
ลงทุนอีกแล้ว
<laughs> แบ่งหลานใช้ด้วยนะ
ไว้หน้าเข้ามาสาวมาที่จะเที่ยว
เดี๋ยวลินมาแม่เดี๋ยวลิน
เดี๋ยวลินมาอีกทีเนี้ยมาทีนี้มันใกล้อยู่
ให้มันทำโกดังให้เสร็จก่อน
มาทำบุญทำบุญ
ถ้าทำโกดังเสร็จลินก็จะมีที่พักที่อะไรว่าตอนนี้ลินไม่มีที่พัก
ทีเนี้ยถ้าวันหยุดพี่ก็ไปหาได้
พี่แอ๋วก็ไปหาได้เดี๋ยวพาไปเที่ยว
นี่ใจยังนึกว่า นึกทำกับข้าวจะให้ทานไปไว้ย่างอะไรกินเล่นๆ
มันไม่มีอะสิแม่ เมื่อก่อนเอาไปตั้งเยอะ เมื่อก่อนเอาถ่านไปด้วย
อ๋อเดี๋ยวนี่มันใส่ของกลับ
ไม่ได้ไม่ได้ลินไม่เอาหรอกเนาะไม่เอา
ใส่ไม่ได้ นั่นรถมัน
นี่นะคะ คิดถึงเนี่ยมาเนี่ย
ที่
มา
หลังถ้ามาต่างจังหวัดต้องเอากระบะมานะคะ สี่ประตูค่ะ บีเอ็มไม่ต้องเอามาใส่อะไรกลับไม่ได้
แต่มันก็นั่งสบาย
เดี๋ยวหน้าโน้นพอมีหน่อไม้ไปกิน
ตอนแรกก็จะเอาหน่อไม้ที่อาชูให้แล้วแต่ว่าไอ้หนุ่ยมันสั่งไป
มีหน่อไม้ไปกิน แตงไทย
นู่นก่อนไป ไอ้นครปฐมก่อน
ไม่เป็นไร
ไม่ทันไง
นี่แหละ
พี่ไม่เหมาะกับ
แล้วตอนนี้นะคะ ก็จะกลับกันแล้วนะคะ พี่แอลนะคะ รู้จักกันมา 20 ปีนะคะ
กลับแล้วนะคะ
เราแวะมาหา
คนสวยมาเยือน
ยังสวยเหมือนเดิม
มีทุนด้วย
มีทุนให้ด้วยนะคะ ให้ต่อทุนนะคะ เงินดินนี่มัน
ทุนอะไรอ่ะ
ทุนอะไรก็ช่างเอาไปต่อทุนนะคะ
เรา ต้องต่อทุน
ค้าขึ้นค้าขาย
ต่อยอดทุกรูปแบบลูก
ร่ำรวยกันลูก
นะคะ แต่ว่าปีใหม่นี่ก็จะมีฝากมาให้แม่ด้วยนะคะ ฝากเรื่อยอยู่แล้วให้แม่กับพ่อใช้
โอนให้ประจำทุกเทศกาล
นะคะ
ตอนนั้นเขาก็ว่าอะไรเขาก็ลิ้นมันให้มาซื้อนั่นไอ้ทุเรียนเหรอวะ
ซื้อทุเรียน ก็มาซื้อให้กิน
นะคะ ลินคบใครคบนานนะคะ เราไม่ได้แบบว่าคบกันที่ฐานะนะคะ เพราะว่ารู้จักกับพี่แอลตั้งแต่ได้เงินเดือน 7,000 นะคะ
เฮ้ยแต่7,000ก่อนมันก็ดีกับเดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวนี้มัน
แต่ 7,500 มันก็เหลือแค่กินกับจ่ายค่าห้องอะนะ
ของมันแพงนะเดี๋ยวนี้ของ
แต่ว่า
ใช่
กินของแพง
เนี่ยเดี๋ยวนี้มันแพง
นะคะ เป็นพี่สาวที่ห่วงใยนะคะ อยู่ที่ราชบุรีถึงแม้ว่าเราจะไม่ใช่ญาติพี่น้องกัน แต่เราก็เหมือนญาตินะคะ
ทำหน้าดีๆด้วยลูก
สำหรับ จะจาม <laughs> สำหรับคลิปนี้ลินก็ลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub เอามามามาแพท
ไม่
เอาเข้ากล้องนี้น้องแพท
โอ้ย อายอะไร
นี่คนนั้นน่ะพาไปดูหนังตั้งแต่สมัยเด็กๆ
ยังไม่เจอ ยัง
อันเนี้ย
นู้น
มีอะไรฝากพี่ปู
เอาไปตั้งแต่3 ขวบอ่ะ
พาไปดูหนังนะคะน้องแพทสำหรับคลิปนี้ลินก็ฝากแค่นี้นะคะ
เออเป็นสาว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์เป็นกำลังใจให้ลินและทีมงานกกแต้ด้วยนะคะ ถูกหวยรวยเบอร์ทุกคนค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายหาป้าปุ๊ด้วยป้าปุ๊ด้วยลูก
ไปเลย ไปเลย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 ลูก
แหมแพทไม่เอาสักหน่อย
สวัสดีครับ
หอมถ่ายพี่แพทลูก
ยาก
ย่าแพท
ไม่อาย